ค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะสร้างขึ้นนะคะเพื่ออสอนวิธีการใช้งานนะคะการรูปแบบการส่งงานในในโทรศัพท์มือถือนะคะ เดี๋ยวนักเรียนนักศึกษาดูนะคะตามคลิปนี้เลยนะคะเพื่อที่จะได้นำไปประยุกต์ใช้ในการส่งงานนะคะ ในรูปแบบที่สะดวกในออฟไลน์ แต่ว่าเราจะต้องอเข้าเรียนใน Classroom นะคะ เข้าส่งงานใน Classroom เดี๋ยวดูนะคะ ดูหน้าจอนะคะ ในส่วนของรูปแบบโทรศัพท์นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบของ เหมือนกันกับเราใช้งานทั่วไปนะคะอ่านี่คือหน้าจอโทรศัพท์นะคะ กรณีที่นักเรียนนักศึกษาเข้า Classroom ยังไม่ได้นะคะ ก็สามารถที่จะ เข้าไปที่ Google นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนนักศึกษานะคะสามารถแตะจนจุด สาม จุดตรงหน้าจอนี้นะคะ นะคะ เลือกการแสดงผลในเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เข้าไปที่หน้า Google นะคะปึ๊บ นะคะ แตะตรงที่จุด สาม จุดนะคะ มุมขวาด้านบนนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็จะเห็นคำว่าเวอร์ชันเดสก์ท็อปตรงนี้ค่ะ นักเรียนนักศึกษาแตะเข้าไปเลยนะคะ ทีนี้ก็จะขึ้นหน้าต่างการค้นหานักเรียนนักศึกษาก็ พิมพ์คำว่า Classroom ค่ะ นะ C L A S S นะคะ Classroom จากนั้นนะคะเลือกหัวข้อตรงนี้ค่ะ ด้านบนสุดนะคะ เราก็จะ ลงชื่อเข้าใช้ในส่วนของ Classroom นะคะ นะคะ นักเรียนนักศึกษาก็เอารหัสนะคะมามากรอกเข้าเหมือนกันกับใช้คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็กดบวกเพิ่มนะคะ เข้าชั้นเรียนนะคะ เอารหัสใส่เหมือนเดิมที่อาจารย์ให้นะคะ แล้วก็กดเข้าร่วม นะคะ ก็จะเข้าสู่งาน ทีนี้ในส่วนของนักเรียนนักศึกษาที่อาจปริ้นออกมานะคะ เป็น paper นะคะ เป็น paper งานนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็สามารถที่จะ เอางานนี้มาแนบส่งนะคะ โดยเข้าไปที่ห้องเรียนรายวิชานะคะ แตะเข้าไป นะคะ จากนั้นนะคะ แตะตรงที่คำสั่งงานนะคะ นะ ก็จะมีนะคะในการให้ส่งงานนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ส่งงานนะคะ เหมือนกันเลยนะคะ นักเรียนนักศึกษาเอารูปภาพเนี่ยมาแนบใส่ได้เลยนะคะ ไปที่เพิ่มหรือสร้างนะคะ ตรงนี้นะคะ เลือกเป็นไฟล์นะคะ รูปภาพอยู่ตรงไหนเรียกดูนะคะ ออยู่ที่คลังภาพใช่ไหมนะคะก็ไปที่คลังภาพ นะคะสมมุติว่าเป็นใบงานนักเรียนนักศึกษานะคะ ใบงาน ตัวอย่างนะคะถ่ายภาพมาอย่างนี้ปุ๊บ นะคะกดเลือกนะคะกดเพิ่ม เพิ่มตรงนี้เลยนะคะ มุมขวาด้านบนรอเขาอัปโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า นี่อันนี้คือทำจากโทรศัพท์นะคะอาจารย์ยกตัวอย่างให้ดู ทีนี้นักเรียนนักศึกษาก็กดส่งได้เลยค่ะ อ่ากดส่งนะคะ ผ่านโทรศัพท์นะคะ พูดง่ายๆถ้าใครเขียนเสร็จแล้วก็ถ่ายภาพนะคะเก็บไว้ในคลังอัลบั้มโทรศัพท์หรือแกลเลอรี่เรานะคะเวลานั้นนะคะเราเข้า Classroom มาตรงนี้นะคะก็สามารถมาแนบส่งมันก็จะง่ายกับการตรวจสอบของอาจารย์นะคะอาจารย์ก็จะเข้าไปตรวจสอบในเรื่องของงานที่นักเรียนส่งนะคะมันจะขึ้นปรากฏตรงนี้ค่ะ จะได้อ้างอิงว่าวันที่ส่งนะคะ ดูนะ อาจารย์ก็จะเข้าไปดูนะคะ สมมุตินักเรียนนักศึกษาส่งงานเข้ามานะคะ อาจารย์ก็จะเข้าไปดูปุ๊บ ถ้ามีการส่งงานเข้ามาแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะสามารถที่จะเข้าไปดูว่าใครส่งเข้ามาแล้วนะคะ คะแนน นะคะก็จะเข้าไปดูได้ว่าใครส่งเข้ามาแล้วนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ คลิกเข้าไปในงานนะคะ ตอนนี้ก็จะมีคนส่งเนี่ยค่ะอาจารย์ก็สามารถดูได้นะคะตาม ตามงานนะคะว่าคนส่งแล้วนะคะตอนนี้มีคนเข้ากลุ่มแล้วกี่คนนะคะตอนนี้มีเข้ามาสี่คน นะคะ มันก็จะปรากฏขึ้นว่าใครส่งหรือยังไม่ส่งนะคะก็จะสามารถอิงเกณฑ์การวัดผลประเมินผลในการเรียนได้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ นักเรียนนักศึกษานะคะในการประยุกต์ใช้นะคะงานด้านเทคโนโลยีแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือนะคะเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะที่มีอินเทอร์เน็ตสามารถใช้งานนะคะได้ตลอดนะคะยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่ว่านักเรียนนักศึกษาจะอยู่ที่ไหนนะคะ ฝากไว้เป็นบทเรียนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ